ปิดทริปซีอานทั้งทีจะธรรมดาได้ยังไง ครั้งนี้ยูมินมากับทัวร์ของทาง qualityexpress วันสุดท้ายเขาพามาดูโชว์ที่คนจีนบอกว่าอลังการที่สุดแห่งปี ทั้งแสง สี เสียง ครบทุกอย่าง และนี่คือโชว์เส้นทางสายไหม ละครเวทีดนตรีระดับโลก ที่รวมศิลปะจีนโบราณเข้ากับความอลังการสไตล์บรอดเวย์ในเวทีเดียวกัน โดยทุกคนที่ได้ดูจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพราะโชว์นี้ไม่ได้เป็นแค่การแสดงธรรมดา แต่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ระดับชาติ ที่ได้รับรางวัลมาแล้วทั่วโลก และยังถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของแผน หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทาง ด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของจีนอีกด้วย โดยเนื้อเรื่องก็เล่าได้สนุกมาก เป็นเรื่องราวของหนุ่มจีนรุ่นใหม่ ที่เติบโตในโลกตะวันตก แต่บังเอิญบังเอิญข้ามเวลากลับไปอยู่ในราชวงศ์ฮั่นแล้วได้พบกับชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์และหญิงสาวชาวต่างแดนทั้งสามต้องเผชิญการเดินทาง การเปลี่ยนแปลง และความท้าทายของยุคสมัย ก่อนจะกลายเป็นเรื่องราวแห่งมิตรภาพ วัฒนธรรม และจิตวิญญาณของเส้นทางสายไหม ที่งดงามและทรงพลังสุดๆ และสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องอึ้งจนตาค้างก็คือเทคนิคเวที เพราะโชว์นี้ใช้ทั้ง สาม ดี โฮโลแกรม โปรเจคเตอร์ สามร้อยหกสิบ องศา เอฟเฟกต์แสง สี เสียงสุดสมจริง แถมยังมีการแสดงสดครบเครื่องที่ขับอารมณ์ได้อย่างลงตัวทุกฉาก บอกเลยว่านั่งดูแล้วแทบไม่กระพริบตา จากฉากโบราณกลางทะเลทราย สู่ตลาดสายไหมที่มีชีวิต ไปจนถึงฉากการรบสุดยิ่งใหญ่ ทุกอย่างถูกออกแบบมาได้สมบูรณ์แบบมากๆ เหมือนเดินอยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆ และถ้าใครนะคะที่มาซีอานเป็นครั้งแรก อยากแนะนำให้ลองไปสัมผัสกับโชว์นี้มากๆ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแสดงธรรมดา แต่คือการเดินผ่านกาลเวลาที่จะทำให้ทุกคนหลงรักเสน่ห์ของเส้นทางสายไหมค่ะ